สามท่า ท่าละสิบทำให้ครบ เจอกัน สวัสดีครับผมผม TrainerVic นะครับผมผมก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมครั้งที่ สิบ แล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับ S Crunch Alternate นะครับ ทุกคนตั้งใจมากนะครับผมอันนี้นะผมก็จะเป็นการผสมผสานท่านะครับ เป็นท่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเห็นไหมครับผมท่านี้นะครับผมไม่ต้องตกใจครับทำง่ายมากครับผมเป็นการ basic ของการฝึกกล้ามเนื้อลำตัวนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อท้องนะครับ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อหัวใจด้วยนะครับ โดยท่าแรกนะครับเราจะยกแขน alternate นะครับผมสลับซ้ายขวานะครับ ให้ได้ทั้งหมด สิบ ครั้งครับ โดยการนับ หนึ่ง สอง เลยนะครับ ซ้ายขวานับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วจากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับ ก็หงายตัวนะครับมาทำท่า V-Sit นะครับหรือบุตูโมบาลนะครับทำที่ สิบ ครั้งครับ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จคุณก็มาคว่ำตัวค้ำตัวนะครับ บริหารในเรื่องของตัวของกล้ามเนื้อหัวใจครับ เป็นท่า jumping jack นะครับ ก็ทำสิบ ครั้งนะครับผมเท่านี้แหละครับผมต่อ challenge นะครับดังนั้นเนี่ยครับผมอันนั้นนะครับผมกิจกรรม challenge นี้นะครับทำสามท่ารวมกันเป็น หนึ่ง การส่งการบ้านนะครับผมจำนวนเวลาไม่จำเป็นไม่สำคัญครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ครบ สิบ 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 ถือว่าใช้ได้ครับผมส่งการบ้านให้ครบทุกคนนะครับ สิบสี่ วันเริ่ม เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน จนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม อาร์ เอ็น อี เรามาหุ่นดีด้วยกัน เย้
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตท่าให้ดูนะครับ ก็โดยการยกแขนซ้ายขวานะครับทำสิบครั้งเลยนะครับผมซ้ายขวานับหนึ่งสองนะครับ <coughs> จากนั้นเราก็พลิกตัวครับผมแล้วก็นอนราบลงไปนะครับเหยียดแขนเป็นท่าบนตุมบาลหัวขึ้นขาตรงนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องขานะครับ หรือหลังนะครับ ก็อาจจะงอขาได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผม <coughs> สิบครั้งนะครับ แล้วพอครบสิบครั้งนะครับ เราก็จะมาพลิกตัวนะครับทำท่าต่อเป็นท่าจัมปิ้งแจ็คครับทำท่าเหมือนกับเราทำท่าเหมือนวิดพื้นผู้ชายอะครับ แล้วเราก็แยกขาออกแล้วก็ชิดกันนะครับ พยายามเกร็งลำตัวด้านบนให้นิ่งๆนะครับ ขาสะโพกโยกได้ครับ สิบครั้งครับท่านี้แหละครับผม